เป้ยปานวาดร่ำไห้ ฝากถึงบางคนถ้าไม่หยุดเรื่องนี้ไม่จบแน่ เกิดประเด็นร้อนแรงที่ทำให้แฟน ๆ ทั้งวงการจับตามอง เมื่อเป้ยปานวาดนักแสดงสาวชื่อดัง ตัดสินใจถอนตัวจากซีรีส์ตถตา I am what I am ที่มีเพื่อนซี้อย่างเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนั่งแท่นผู้จัด ทั้งที่เพิ่งมีการบวงสรวงเปิดกล้องไปไม่นาน เป้ยเผยทั้งน้ำตาว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้มาจากเรื่องค่าตัว เพราะตั้งแต่แรกที่รับงานก็ไม่ได้ตกลงเรื่องเงินด้วยซ้ำ แต่รับเพราะเป็นงานของเพื่อนและเชื่อใจในความร่วมมือกัน ทว่าความจริงกลับไม่เป็นอย่างที่คิด ประเด็นที่ทำให้เธอต้องถอนตัว เกิดจากการที่บทถูกเพิ่มเลิฟซีนเข้ามา โดยที่ไม่ได้พูดคุยกันตั้งแต่ต้น เป้ยย้ำชัดว่าถ้ามีการคุยกันแต่แรกเธอไม่เคยมีปัญหา แต่สิ่งที่ทำให้เจ็บปวดยิ่งกว่า คือการถูกดิสเครดิตจากคนคนเดียวที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด เธอเล่าว่าได้ยินจากคนวงในว่ามีการติดต่อหานักแสดงคนอื่นมาแทนแล้ว แต่สิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ คือการที่บุคคลดังกล่าวไปพูดจาลดทอนคุณค่าของเธอ ทั้งที่ตลอด ยี่สิบ ปีในวงการ เป้ยไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกแย่ขนาดนี้มาก่อน เป้ยเอ่ยฝากไปถึงบุคคลนั้นว่า หยุดพูดถึงเป้ยเสียที เพราะถ้ายังมีคำพูดไม่ดีออกมาอีก เรื่องนี้จะไม่จบแค่นี้แน่ และยิ่งไปกว่านั้น เธอยืนยันว่าไม่มีทางไกล่เกลี่ย เพราะบางคำพูดมันรุนแรงเกินกว่าจะรับได้ โดยเฉพาะประโยคที่ถูกกล่าวหาว่าเธอขู่จะถอนตัว เพราะไม่อยากเล่นเลิฟซีน ซึ่งเป้ยบอกชัดว่าไม่เป็นความจริง บรรยากาศในงานแถลงข่าวเต็มไปด้วยความกดดัน หลังจากให้สัมภาษณ์เสร็จ เป้ยถึงกับเดินออกมาด้วยน้ำตา ก่อนจะร้องไห้อย่างหนัก ขณะมีเอสุภชัย ผู้จัดการดาราคู่บุญ คอยปลอบอยู่ข้างๆ ก่อนที่เธอจะรีบออกจากงานไปทันที นี่จึงกลายเป็นดราม่าครั้งใหญ่ที่สะเทือนทั้งวงการบันเทิง เพราะไม่ใช่แค่การถอนตัวจากซีรีส์ แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณแรงว่าบางเรื่องมันเกินจะทน